ด่าไอ้ตัวอัปปีจังไรนะครับมันยุ่งทุกเรื่องนะครับยกเว้นเรื่องมันนะครับมันไม่รู้เรื่องตัวเองนะครับตอนนี้มันรู้แต่เรื่องคนอื่นนะครับ คือมันอย่างนี้ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะครับ สามพัน นะครับ สามสิบ สามร้อยสี่สิบสี่ ท่านนะครับ ที่ยังไม่กดไลค์ก็ไม่เป็นไรครับได้กดไลค์ให้ด้วยนะกันนะครับนะ จะไม่พูดเหมือนเขานะครับจะไม่พูดเหมือนเขาเอ๊ะอย่าโกงผมนะนะนะเข้ามาก็ตามกติกานะกดไลค์กดแชร์ผมด้วยจะไม่พูดแบบนั้นนะครับนะ ขึ้นอยู่กับสิทธิ์ของ เอฟ ซี นะครับจะกดให้ไม่กดให้ไม่เป็นไรนะครับจะมาดูฟรีก็ได้ครับนะหรือจะกดไลค์ย้อนหลังให้ก็ได้นะครับไม่เป็นไร คืออย่างนี้ครับ นะจะบอกให้ฟังนะไอ้อปีจังไร นะวันนี้นะ คนที่เขาจัดงานนะในที่ต่างๆนะในประเทศไทยนี้ประเทศนี้เมืองนี้นะ อย่าไปแอบอ้างเลยนะอย่าไปแอบอ้างว่าอย่าไปแอบอ้างสรรพคุณว่าตัวเองเป็นนักกฎหมายนะ นะอย่าไปแอบอ้างอย่าไปหลงตัวเองขนาดนั้นนะอานันต์บุญนาคก็ยังไม่ได้หลงตัวเองขนาดนั้นหลงมาสักกี่ปีอะ หลงมาไม่ได้ไม่กี่ปีนะแต่เขาดังแบบเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นเป็น
เออพี่น้องกินข้าวไหม
ดังเปรี้ยงปร้างนะเป็นเพลงอมตะนะหลงตัวเอง แต่อันนี้ไม่ได้หลงตัวเองครับ นะเสือกทุกเรื่อง นะมันเสือกทุกเรื่อง ไม่รู้มันเป็นหาเหวอะไรของมันนะ
ป้าไทยบ้าน
คือมันพยายามที่จะยั่วยุนะครับให้ลุงเนี่ยออกมา
กินข้าว
ต่อคอนเทนต์ให้นะครับ วันนี้ก็จะมาเฉลยนะครับเฉลยกับ
แม่จะลืมละมะเฟือง
เอฟ ซี ทุกท่านว่า สิ่งที่มันทำนะครับสิ่งที่มันทำทุกวันนี้ มันทำเพื่อต้องการ ให้ เอฟ ซี นะครับให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มีความเมตตานะครับที่มีความเมตตากรุณาสูงนะครับ นะเห็นลุงเห็นป้าเห็นยูทูบเบอร์เราช่วยเหลือสังคมนะครับ ในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะครับตัวมันเองมันทำไม่ได้สักอย่างนะครับ นะ มันทำอะไรไม่ได้สักอย่างนะครับที่มันทำเนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหมครับ
กินเป็นเพื่อนแหน
เพื่อต้องการทำ YouTube นะครับเพื่อต้องการทำ YouTube เวลามี เอฟ ซี เข้าไปดูนะไปกดไลค์กดแชร์ให้มันนะครับ มันก็จะมีรายได้นะครับ มันเหมือนในลักษณะที่บอกว่ามันบอกว่าเงินอยู่ในอากาศกูจะคว้า กูจะไขว่คว้านะ เงินที่มันอยู่ในอากาศเนี่ยกูจะคว้ามานะให้เข้ากระเป๋ากูอะไรประมาณนี้ นะแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันจะทำแบบนี้สุดท้ายเป็นยังไงรู้ไหมครับ มันก็ไม่ต่างจากไอ้แป้งนั่นแหละครับ มันก็จะบอกว่าคนที่เข้าไปดูมันน่ะ โคตรโง่ นะ โง่เป็นโง่นะครับ รู้ว่ามันทำคอนเทนต์ นะ รู้มันทำคอนเทนต์หลอกก็ยังเข้าไปดูนะยังไปให้กดไลค์กดแชร์ไปให้กำลังใจมัน มันก็จะเอาใหญ่นะครับสังเกตดูดิครับอ่าผมขอนะครับขอนะครับอ่าขอหนึ่งพันท่านนะครับหนึ่งพันท่านนะครับ